อะไรคะนี่คือกระดาษแม่ ของแม่
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่ะ
ของแม่นะ หนูเอามาจากไหน
แม่ตรงนี้ค่ะ
ตรงนี้ค่ะ
แม่ไม่เจ็บ
พลอยเจ็บพลอยชนเหรอ ไหน
ว่ายดูยูทูบผม
เอาไปเป่า
พอแล้ว
อุ้ยหลบหลบหลบสเป้
มานี่เร็วมาฝั่งนี้มาฝั่งนี้
หลบสเป้หลบสเป้
มาฝั่งนี้ค่ะ มาฝั่งนี้เร็ว
หลบสเป้นะหลบสเป้
มาฝั่งนี้
อ๋อปิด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 หน้าปิดหน้าไว้ก่อน พี่เพชรปิดหน้า
มาฝั่งนี้ชี้
โอ๊ย เจ็บ
นั่น
จ้า
แง่ตากันซะเนาะ
แห้งเลย
แม่แม่นี่เป็นมันจะน้ำเป็นยังไงเราอยากขึ้นข้างบนอ่ะ
ใครจะไปงานกับแม่เนี่ย
เสร็จแล้วมาพี่ล่าขออันนี้เร็ว
เราอยากขึ้นข้างบน
ทำผมแม่ไม่ได้นะแม่เสร็จแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
ทำผมแม่ไม่ได้แม่เสร็จแล้วทำ
ขอบคุณค่ะ
แม่ร่างดีๆเลย
จ้า
แม่ไม่กลัวอะไร
ขอหน่อยทุ่งทุ่ง
ฮัลโหลล่ะ
ทุ่งทุ่งฮารุล่า
ปาจิ
อุ้ยมาแล้ว
คือขวัญใจแล้ว
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อร่อย
เหรอ เติมเงินแป๊บนะ อย่าตบแรงสิลูกตบแพ้มนก็เจ็บตัวเนาะ เออมันก็เจ็บตัว
ผมจิกดู
ใส่หัวใส่หัว
ว้าวนก
ใส่หัวอย่างนี้ใส่หัว
ห้อง
หัว
ห้องห้องห้อง โอคาโรล่า
<laughs> ฮาโรล่ะ
หนูอยากเอาไอติมครับ
หนูชื่อน้องอะไรบอกก่อน
แม่ดูหัว
หัวใจ
แม่
อุ้ย หนูชื่อน้องอะไรบอกก่อน น้อง ไอทิดด้วยนี่
ฮัลโหล นุ่มหนูอยากเอาปากพองน่ะ พี่เอาปากพองให้หนูหน่อย
เอาปากอะไรนะ
เอาปาก
เอาปากพองเมื่อกี้มันเป็นเขาเรียกว่าอะไรมันเป็นจูจูป่ะเอาปากพอง
พอง
อุ้ยนี่ไง
แม่เอาปากพองไม่หนูไม่เป็น
โอ้ยเอาปากพอง เนี่ยพี่แตงโมส่งเมียวเหมียวมาให้เนี่ย
หนูเอาคนแม่
อู้ดูยาติ๋มยาติ๋มส่งมาให้ อู้ยาติ๋มส่งมาให้ด้วย
หนูอยากเอาไอติม
โอ้โหขอเป็น
หนู
หนูอยากเอาไอติมค่ะ
เตี๋ย เก๋
หัวใจทำไงหัวใจ
เก๋
อุ้ยขอบคุณขอบคุณย่าก่อน ขอบคุณคุณย่าก่อนค่ะขอบคุณค่ะ
ก็แกยัก อาจิม โอ้ย แม่รู้เจ็บมือ
เจ็บแล้วเนาะ เฮ็ดบักแห้งหนึ่ง อุ้ยไปยุ้ยไปยุ้ย
แม่เอาอีกเหรอ แม่เอาอีกพองเหรอ
ค่ะ
หนูทำด้วยแม่ทำด้วย
โอเคทำด้วยกัน
เดี๋ยวพี่ย่าทำด้วย
โอ้พี่ยาทำด้วย
ไอ้
เมื่อวานใช่ค่ะไปเชียงคานมา
แม่แบบอายปากพองให้หนูหน่อย
โอ้ปากพองนี่ไงมาอีกแล้วเนี่ย
อาปากพอง
อุ้ยมีหมวกด้วย
ว้าว
อี อุ้ย อี อี อุ้ยปากพองอยู่กับแม่
มีดอกอาปากพอง
ปากพอง จุงจุงอารู้ล่ะ
ดวกอาดูดอกอาปอง
อ้าวทำไมไม่ขึ้นของหนูอ่ะ
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
ได้หัวใจ
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว ยาก เอา
มันหวาน
มันหาย
มันเป่าห้องหาย
จุงจูฮาโลล่ะ
ดูสิพงมาแล้ว
ว้าว
ว้าว
อะไรเนี่ย
มาแล้วว้าวใหญ่มาก
เหรอ
นี่ไม่เป่าพองขึ้นอยู่
นี่ มีฟองขึ้นไหม
อ้ำเลยว่าไปไหน
ฟองมันหายหมดแล้วอ่ะวันนั้นหนูเล่นจนหมดแล้วอ่ะ
ฮะ หนูเล่นกันหมดฝาพอง
ใช่พองหมดเลยอ่ะพอง
ลาเล็กมากนี่พักลม พักลม
ฮะ
พักลม นี่พักลม พักลม
อะไรอ่ะแม่ฟังไม่รู้เรื่องฟังไม่ออก อุ้ยลิงลิง ลิงฮิปฮอป
แม่หยิบมันเลย
ตีไหนไม่ตี โอ้พี่พลอยทาอะไรอ่ะอ๋อพัดลมมีพัดลมหรือเปล่าอุ้ยนี่ไงนี่ไงอะไรเนี่ย
พี่บอกพองด้วยแม่
มีเป่าพองด้วยแม่ เป่าใส่ป่าไม้เบิดแล้วมือนั้น
เย้แม่พยาเธอคือ
ฟองมันไปไหนหมดจ๊ะ
เอ้ยไม่เร็วหรอก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแม่ได้ตุ๊กตาดูดิ ขออีกหน่อยค่ะ พลอยขออีกหน่อยค่ะ พลอยอยากได้กระต่ายไหมเมื่อกี้เนี่ยตัวอะไรอ่ะหมีเหรอ
เมียว
หมีหรือเปล่าคะ อุ้ยมายังอ่ะ ขอบคุณมากค่ะขอบคุณที่ติดตามค่ะ
จะไปกินให้เพชร
อุ้ยมาอีกแล้วลูก
อะไร แมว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 
<laughs>
อี หนูเอาแม่ให้หนูหน่อย
ขอแม่หนูหน่อยค่ะ
บิวบิวบิวแมวมานะ แมว เฮ้ยแม่ดีนกเลย
นกอยู่บนหัวหนู อุ้ยนี่ไงย่าส่งมาแล้วนี่อะไรไม่รู้นี่
เอ้ย
อุ้ยมีแขนหมีด้วยมีมือหมีด้วยเนี่ยมันนวดเนี่ย ไอศครีม อุ้ยพี่พลอยปากพอง
นี่ นวดอาปากพอง ห้ามผิด โอ้ย
ว้าว
แม่
หยาดกันแล้วหยาดกันแล้ว
โยปากพองไง
อู้นี่ไงแบ่งกันคนละอัน
No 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 อะไร อย่ามาแค่นี้โนโนหลับปอพอแปลกเลยนะ อากิน อยากกินแม่พี่ว่าอยากกินพอง
ไม่ให้กินนะกินไม่ได้
กินกันได้
กินไม่ได้ค่ะ
กินกันได้จุ
เดี๋ยวมันจะคันนะน่ะถ้าเอาใส่หน้า
รู้ทำไข่หน้าไฟอยากอายุบงน้ำแม่ อยากอายุบงน้ำ
อะไรนะ บอกคุณป้าขา
ป้าขา
น้องพลอย
น้องบอย
อยากได้ลูกโป่งค่ะ
ไม่มีลูกโป่ง ไฟอยากอายุบงค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
น้องพลอย
น้องไปค่ะ
ขอได้ไหมคะ
ขอเลยไหมคะ
อุ้ยนี่ไงขอบคุณค่ะด้วย ขอบคุณค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ โอ๊ย อ่ะอันน่ะ ไปอยากขับไปยุบบังคาแม่ แต่จุดใจ อยากกินน้ำก่อนนะ
พ่อหิวน้ำเหรอ
ไปกินน้ำค่ะ มาโกบีทำแบบ ไอ้แม่มันจะแผลด้วย
ไหน มันไม่เป็นแผลค่ะมันไอ้นี่เฉย
แม่เว้ย แม่เราฟังเล่นน่ะแม่แต่ แม่ที่ผมหนูมันเลย แม่ที่ผมมันหนูเลยเอาอาจิมอะไรกันให้แม่บอก ใช่ค่ะ อาป๊าบอกให้หนูหน่อย
ขอน้องเพชรพูดก่อนพูดตามแม่
สองเพชร ตอนแม่หาพ่อมาให้หนู
น้องเพชร
หาน้องเพชร
ขอ
หอ
ขอปากพองหน่อยค่ะ
แม่ ให้เขาฟ้องของ
อืมให้เข้าด้วย
ที่เลย
ให้พี่เข้ามาด้วย เป็นธรรมดา
ปู กับ
เพลงอะไรอ่ะ สวย
แม่
ที่
แม่ เออเออเออ
เอาเออจังไหน
เออ
เออจังไหนเช้าบ้านเตยติ
เออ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 
เออก็เออสนะ
เออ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 
อันนี้คืออาการของคนไข้
อุ้ยอุ้ย เออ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 
เอาก็เจ๊แต่งหน้าขนาดนี้เจ๊ก็ต้อง
แม่อารมณ์มาดี อารมณ์มาดี อารมณ์มาแม่ ที่ร้อนมาเห็น
อุ้ยไม่ได้หมวกด้วย แม่จะไปแล้วนะเดี๋ยวต้องไปเตรียมตัวไปงานแล้วนะ ขอบคุณของขวัญด้วยค่ะบอกก่อน
โอ้โอ้
อุ้ย มงกุฎ
มันพูดโอ้ย โอ้ยโอ้ย
อุ้ยลูกโป่ง
เอามันรักที่จะรับ
หายไปหมดแล้วค่ะขอบคุณแทนน้องเพชรน้องพลอยด้วยนะคะ หนูจะไป เตรียมตัวไปงานแล้วขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ เจอกันค่ะ